สวัสดีจ้า กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนจ้า มื้อนี้สาวดาพากินพาแซ่บพามากินเมนูง่ายๆ จ้าพี่น้องจ้า ขาหมูจ้า ต้มขาหมู ขาหมูใหญ่ๆ พี่น้อง <laughs> ขาหมูติดหนังติดมันสำหรับคนอ้วนจ้า อันนี้สาวดาสั่งมาหนึ่งชุดจ้า 100 บาท มีหมู ส่วนหมูเป็นนั่นหม่องสะโพกมันแหมพี่น้อง แล้วก็เพิ่มไส้มานำจ้า นี่ไส้ยั่วๆ จ้า สั่งเนื้อหนังเนาะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยอยากกินมันปานใด เฮ้อ เว้าดูดีเนาะพี่น้องเนาะ ขาหมูจ้า ขาหมูมาแล้ว มาจ้าพี่น้อง นี่กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ จ้า อันดับแรกเราประเดิมด้วยไส้เลยพี่น้องจ้า แล้วก็ตามด้วยเนื้อจ้า เนื้อหนังนะจ๊ะ เนื้อหนังจ้า เน้นๆ จ้า นี่ราดด้วยน้ำจ้า ตามด้วยน้ำจิ้มมันเนาะพี่น้อง น้ำส้มแล้วเว้าง่ายๆ บ้านเฮาจ้า มาเด้อจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อ เมนูคนอ้วน เมนูกินข้าวแซ่บเด้อนี่ <laughs> ฝากกดแชร์กดไลค์เด้อพี่น้องจ้า บ๊ายบาย